ก่อนอื่นก็จะขอสัมภาษณ์เพราะว่า เริ่มทำการเกษตรนี่มาตั้งแต่ตอนไหนแล้วครับของพ่อ
ครับสำหรับผมนี่ทำการเกษตรมา เกือบ เกือบห้าสิบปีแล้วครับว่าได้ครับ
เกือบห้าสิบปีนี่ก็คือรุ่น
รุ่นตั้งเป็นละอ่อน
พ่อรุ่นแม่เกิดมาพ่อแม่ก็ทำอยู่แล้วแล้วก็ทำต่อพ่อแม่มา
ครับ ครับ ครับพ่อแม่สอนตั้งแต่เกิดมาแล้วครับ
สมัยนั้นเนี่ยที่เริ่มต้นในการเกษตรณณสมัยดั้งเดิมเนี่ยเริ่มทำอะไรอย่างมาครับ
แต่ก่อนก็ปลูกเป็นไม้เป็นไม้ ล้มลุกนะ
เพเช่นอย่างพ่องครับ
เป็นแบบ เป็นแบบฟัก
อืมฟักเขียว
ฟักเขียวนะครับฟักฟักเขียวเป็นหลัก
อืม ครับ
เพราะแต่ก่อน
อันนี้คือที่จำความได้ที่หันพ่อแม่ทำมาเนี่ยนะครับ
ครับฟักเขียวเป็นหลัก
ครับ
คือว่าปีนั้นน้ำท่วม น้ำท่วมแล้วก็ ลำไยตาย
ครับ
เลยปลูกบักฟักขึ้นกับลำไยตาย
อ๋อ
ช่วงนั้น
แสดงว่าสมัยนั้นโซนนี้น้ำท่วมขนาดเลย
ครับน้ำท่วม
มีปัญหาขนาด
มีปัญหา
อื ม
ลำไยตายเลยปลูกบักฟักขึ้นกับลำไย
ครับ ครับ
ช่วงนั้นก็ เริ่มต้นแต่คือเริ่มปลูกบักฟัก
ครับ
จากบักฟักเขียวเราไปเป็นฟักแก้ว
อืม
ที่มาปลูกง่ายที่สุด
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมาก็ปลูก หอม
ปลูกสมัยก่อนนี่ก็ปลูกเพื่อขายละเริ่มเริ่มปลูกเพื่อขายแล้วเนาะครับ
ครับแต่ก่อนนี่มัน มันเรียนหนังสือเนาะ
ครับ
พ่อแม่เป็นมีลูกนัก
ครับ
เลยส่งตัวเก่าเรียนหนังสือ เลยหาเงินตั้งแต่มาอั้นมา
อืม
คือปลูกบักฟัก
อ๋อ อ๋อ
ปลูกฟักขาย
ครับ
กิโลละสามบาทนะสมัยนั้นนะ
<laughs> ครับครับ
กิโลละสามบาท
เพื่อเหมือนก็เอาเป็นเงินนึกเอาเป็นทุนเอาไปเรียนหนังสือ
ครับไปเรียนหนังสือ
อ๋อครับ
พอพอพ่อแม่มีกำลังที่จะส่ง
ครับ
เลยเลยใช้ตัวเก่าเนี่ย
ครับ
ลูกโรงเรียนมาก็ไปหดน้ำ
ครับ
ลูกเจ้าไปก็ไปหดน้ำเนี่ย พอดีตอนนั้นมันก็เป็นวิกฤตเนาะ
ครับ
วิกฤตแล้วก็ เราก็แม่มาตายแหมเลยต้องไป
อืม
ดิ้นรนคนเดียว
โอ้ครับ
ครับ
ของพ่อนี่ตอนพ่อเรียนพ่อเรียนสูงสุดถึงชั้นเนี่ยครับ
มศห้าครับ
มศห้าจบที่ไหนครับพ่อ
ส่วนบุญครับ
ส่วนบุญนะครับเนาะโอ้ศิษย์ส่วนบุญเนาะ จากมศห้าก็บ่ได้ต่อละ
ครับตอนนั้นมันก็มันมันก็ขึ้นไปสูงบ่ได้เนาะเพราะมันอยู่คนเดียว
ครับ ครับ ครับ
เขาครอบหมู่ปีหมู่นอกไม่มีครอบครัวหมด
ครับ
ครับก็
แล้วเริ่มเริ่มทำการเกษตรก็คือทำไปตัวเรียนไปตัวก็ ใจแบบทำตามพ่อแม่ทำมาตอนนั้นก็ยังมีความรู้
ครับ ครับมันมีแต่ครับ
อะไรอย่างแต่ก็คือทำพ่อแม่ทำมาอย่างใดก็ทำตามเพิ่นไปเนาะ
ทำตามเปิ้นไปครับแต่ก่อนเนี่ยมันใจขี้โง่ขี้ควายเนาะ
ครับ ครับ
เอาใส่ส่วนก็จะตามกระบวนการของเปิ้นน่ะ
อืม
สูงสุดที่ดีสุดคือขี้ไก่สมัยนั้นนะ
ครับ
ขี้ไก่ดีที่สุด
เออเอามาแบบเวลาปลูกเอามาใส่โรย
เอามาใส่มาโรยนะครับแต่มันใส่ก็นึงดีนะครับสมัยนั้น
ครับ อืม แล้วก็ไปเรียนหนังสือแล้วเรียนหนังสือเสร็จก็ปิ๊กมาทำการเกษตรเลยก็พ่อหรือว่าไปทำงานที่อื่นตัว
ก็ เรียนหนังสือเสร็จแล้วก็ ก็บ่ได้บ่ได้ไปเรียนต่อ
ครับ
เพราะว่ามันมันมีมันมันเงินมีเงินส่งตัวเก่าเรียนเลยออกไปไปเป็นลูกน้องเปิ้น
มันมีเงิน ครับ ครับ
ไปเป็นปอกก้า
ครับ
ไปเป็นปอกก้าลำไยไปเป็นเป็นคนงานเปิ้น
คนงานเพิ่นมาตั้งลงเหรอครับ
เปิ้นเปิ้นเอาไปเป็นคนงานเปิ้นเบื้องต้นก็เป็นคนงานแบบธรรมดาเปิ้นน่ะนะ
ครับ
แต่มันมีแววไปตั้งการกล้าเปิ้นเลยเอาไปเป็นผู้จัดการในห้องนี่เปิ้น
โอ้ที่ไหนอะครับพ่อ
แต่ก่อนมันอยู่ในในเมืองละปูนเนี่ย
ในละปูนเนี่ยเป็นเหมือนกับเปิ้นมาตั้งลงเหมือน
ครับในละ เปิ้นเปิ้นไปซื้อลำไยสวนใหญ่ๆแล้วเปิ้นไปคนไปซื้อบริหารกันการขึ้นให้เปิ้น
ครับ
คุมคนงานให้เปิ้น
ครับ คือหมายว่าไปเหมาสวนไว้
ครับเปิ้นเป็นคนไปเหมาสวนไว้
แล้วเขาเป็นผู้ดูแลผู้จัดการ
ผู้จัดการเรื่องเอาลงเอาไปขึ้นไปขายให้เปิ้น
การเก็บ อื
ครับ
ม
หลังอยู่กับเปิ้นได้สี่ห้าปี
ครับ
ก็ได้ออกเปิ้นก็บอกว่าน่าจะทำด้วยตัวเก่าได้ละ ก็เลยเลยออกมากล้า
อืม ก็คือเริ่มเริ่ม เริ่มได้ความรู้เกี่ยวกับการค้าขายละ
กล้า ครับ
ไปไปไปเรียนวิชาค้าขายจากเพื่อนมา
ครับ ครับแล้วเปิ้นก็คือว่าปล่อยว่าเพื่อเพื่อหาประสบการณ์ก็ได้ละคือไป
อ่า ครับ
หาไปชื่อคนเดียวแล้วมาส่งให้เปิ้น
ครับ
ผมก็ทำทำควบคู่กับการเกษตรนั่นนะ
ครับ
แต่เกษตรผมผมที่จะหยุด
ครับคือหลังจากเรียนจบ
ก็ก็ตึงแก
ตอนที่ไปทำงานกับเปิ้ลเนี่ยเราก็ยังปลูก
ปลูกปลูกพืชผักอยู่
พืชผักอยู่แล้วหลังจากตอนที่ช่วงเนี้ปลูกเริ่มปลูกอะไรอย่างครับเปลี่ยนหรือยังเปลี่ยนจากฟักแก้วฟักทองมาหรือยังครับ
ตอน ตอนตอนนั้นก็มีประเภทหอม
หอมหอมกระเทียม
หอมกระเทียมมะเขือมีพ่อง
ครับ
อันนั้น
เริ่มเริ่มเข้าสู่การปลูกพืชผักละ
ครับเริ่มปลูกผักพืชผักละ
โอ้
แล้วก็
ป้อจำได้ก็ประมาณ
ปีปีที่ผมแต่งงานปีสองอ่าแล้วหลังจากนั้นมาก็ไปแต่งงานเนาะปีสองแปด
ครับ ครับ
ปีสองแปดก็เริ่ม อันนั้นเลยเลยเลิก เลิกกันการกล้า
ครับ
เลยเรามาลงสวนเต็มตัว
เต็มตัวนี่คือเริ่มสองแปด
สองแปด
แต่ระหว่างที่ทำไปทำงานการค้านะเขาก็ปลูกเล็กๆน้อยๆไปด้วยไปตัวบ่ได้
ครับ
แต่ยังมาเต็มตัวคือปลูกในช่วงเวลาเขาว่างๆจากงานประจำ
ครับเขามีครอบครัวผมก็ลงอย่างเต็มที่
แต่งงานปุ๊บลงมาทำ
ครับลงมา
แต่งงานปุ๊บที่ลงมาปีสองแปดที่ทำนี่คือทำพักเลย
ทำพืชพืชผัก
อืม
พืชผักประเภทหอมพืชลุ่มลุกเนี่ยเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ
ตอนนั้นทำ ปีปีสองแปดเริ่มทำแล้ว
ครับ
แล้วปีที่ทำหนักที่สุดคือปีสาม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 
อืม
สามสามนี่ทำหนัก
แต่ว่าตั้งแต่ปีสองแปดนี่พืชผักก็คือเป็นหอมกระเทียม
หอมกระเทียมแล้วก็เป็นมะเขือ
อันนี้ก็เริ่ม ครับ มะเขืออันนี้เริ่มมะเขือแล้วเนาะครับเนาะ
ครับมีมะเขือแล้ว
อืม
แล้วปีสองแปดแล้วก็หลังนั้น
แล้วปีสามสามนี่ทำนักนี่หมายถึงว่าเริ่มทำนักนี่คืออย่างไรครับ
พอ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 ตั้งปีสองแปดมาถึงปีสามสองนั้นเริ่มได้เงิน
ครับ ครับ
คือว่าทำปอตัวเก่า
ครับ
เริ่มมีสตังค์
อืม
ก็อยากมีคนขี้โลภเนาะ
ครับ
เออก็เริ่ม ขยายพื้นที่ออกไป
ซื้อซื้อตี
เออเปิ้นคือเยี่ยมได้น่ะ
เอาเปิ้นก็คือ
แบบแบบปืนญาติญาติก็คือทำ
อ๋อ อ๋อญาติของตี้ของญาติเปิ้นไม่ได้ทำแล้วเปิ้นก็คือเขาทำ
เออ เพื่อทำทำต่อ
ครับ
ทำก็ตอนนั้นก็ กล้าพืชผักมีเกือบห้าสิบไร่
โอ้ ห้าสิบไร่ทำโอ้ก็เยอะอยู่นะครับ
ครับ ห้าสิบไร่นี่มันต้อง เพราะความขี้โลภเขาเนาะ
ครับ
เขาก็ต้องเล่นปุ๋ยเล่นยาอย่างเต็มตัวเลย
คือตั้งแต่สามสามนี่จะเริ่ม
เริ่มตั้งสามสาม
ขยายปุ๊บลงแบบ
แบบยังเต็มเต็มเต็มตัว
เต็มตัว เพราะฉะนั้นในในยุคนั้นที่ทำอยู่อ่ะยังเป็นแบบใช้ปุ๋ยใช้ยาแบบเต็มที่นี่หมายถึงว่า ตอนนั้นเนี่ยเขาทำตามตามอะไรครับตามกระแสหรือตามยังไงครับ
ตามกระแสครับ
กระแสของมันคือช่วงนั้นน่ะมันเป็นปุ๋ยเป็นยา
คนมันมาเจอกระแสมันมามามาที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของเรา
มาละ ครับ คือจากที่เราผลิตเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราก็เริ่มอยากจะผลิตนักขึ้นเพื่อต้องการเอาไปขายขึ้นนักขึ้น
เลย ใช่ เพราะเพราะเราเพราะความขี้โลภเรา
ครับ
เพราะความขี้โลภเราเราเลยขยาย
ครับ
เนื้อที่ออกไป
ครับ
ตอนนั้นเนื้อที่เรามีสิบสี่ตี้
โอ้
สิบสี่ตี้แล้วเป็นหนุ่มสี่ตำบล
ครับ
ไอ้หนุ่มสี่ตำบลคือว่าตี้มีสี่ตำบล
ครับ
ต้องไปทำสิบสี่ตี้นะ
โอ
เพราะ
้
แล้วก็ ทำไป ปีแรกนั่นก็ดูดีได้เงินอยู่
ครับ
แล้วทำไปสักพักหนึ่งเจ๊ง
ทำไปสักพักของพ่อนี่ประมาณกี่ปี
สักห้าปีนะครับ
อืมห้าปีนี่คือ คือคือพูดถึงองค์ความรู้นะตอนนั้นที่เขาทำการเกษตรเนี่ยก็ยังใจแบบ
ตัวกระแสครับ
โดยกระแสคือฟังฟังกันมา
พอพอ
มีโฆษณา มีอย่างเพื่อนนำมาขายเพื่อนบ้านใจเขาก็ใจตามกันมา
พอเปิ้นกระแสเข้ามาผมเอาหมด
อันใดเปิ้นว่าดี
เอาซื้อมาหมดครับ
<laughs> เอามาหมดทุกอย่าง
เอ่อทุกอย่างที่มันเปิ้นว่าดีเอามาหมดอะตัวกระแส
ครับ ครับ ก็คือแต่ในเรื่องความรู้เรื่องการเกษตรเขาก็ก็คือเหมือนกับก็รู้เฉพาะที่เขาทำอยู่
ใจ
แต่ยังในส่วนของหลักการทฤษฎีวิธีการนี่ก็
บะตัวตัวตัวกระแสพอเปิ้นว่าใด
ยังเหมือนนักเตอ อืมทำตามๆกัน
ทำตัวเปิ้นพอตัวกระแส
ครับ ครับ
ในที่สุดมันก็ จบ
ห้าปีผ่านไป
คือว่าร่างกายอด
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นจุดเปลี่ยนของพ่อมาคืออย่างครับ
คือร่างกายมันออดออดแอดแอด
ครับ
เงินที่ได้ เงินที่ได้มาภายใน ตั้งแต่ปีสองแปดมาถึงปีอัน
สามสองสามสามเออ
สามสามนั้นนั่นได้สตางค์เนาะ
อ่าครับนี่ได้สตังค์
แล้วก็ แล้วก็ไปทำให้ได้สามปี
ครับ
ให้สามปี แล้วปีที่สี่ที่ห้านั้นเจ๊ง
โอ
พอได้ได้มาสามปี
้
คือว่าตั้งแต่ปีสองแปดถึงปี สามสามสาม สามสามสามสี่เนี่ยจะได้สตางค์
ครับ
ตี้ก็ได้ซื้อ
ครับ
ทุกอย่างได้ซื้อ
ครับ
จะเอาอย่างได้หมด
ครับ
แต่ร่างกาย สุด
อืม
พอไปเล่นเคมีเกิน
ครับ
ทุกอย่างไปเคมี
มาได้ป้องกันเลยใส่แบบโอ้โหแบบ
ถึงถึงป้องกันมันถึงเข้าได้อยู่
คือเพราะมันมันวันนี้มัน
มันกระจาย
ครับ
เพราะเอาหนึ่งตอนที่เขาฉีดเขาเขาเขาป้องกัน
ครับ
ตอนที่เขาไปเก็บ เขาเลื่อนเล่อ
อืม ครับ
มันมันคือมีผลกระทบกับตัวเก่า
ครับ
คือต้องสุด
ต้องถึงเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอครับ
เข้าครับ
จุดเปลี่ยน
ต้องเข้าโรงพยาบาล
แล้วอาการของมันที่เขาเป็นนี่คืออย่างใดบ้างครับ
คือว่าอ่อนเพลียเกือบเอาตัวเกือบบรรลุแล้วนะ
โอ
คือ้ว่า ความดันนี่เหลือประมาณห้าสิบนะ
ครับ
และไปได้พ่องบัด
ก็ถือว่าหนักเลยนะครับเนาะ
ครับผมลุกมาได้ผมเลยปฏิญาณ
ครับ
ตนว่า ขอมาทายบาปสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ขอลุกขึ้นมา
คือคือในระหว่างที่เราเจ็บป่วยอ่ะ
จะ ครับ
เขาก็เริ่มเริ่มมีความคิดแล้วก็คิดย้อนไปว่าที่ผ่านมาเขาทำมาอย่างมา
ครับ
เพราะอะไรอย่างเขา
เขามีความผิดอ่ะ
เขา เขาใจปุ๋ยใจยาแบบชนิดที่ว่าอย่างหนักมา
อย่างอย่างนักเลยครับผมเคยคิดว่า
ครับ
ตี้ดินผืนที่ผมทำนะ บางตี้ใจได้ห้าปี
ครับ
คือใช้ปุ๋ยเคมีจนจบเลยนะ
โอ้
ทำอย่างไม่ได้เลยนะ
ครับ
แล้วเปิ้นทับผมมาขี้ล้านปีผมไปใจห้าปีจบ
ครับ
ก็ผมก็เสียใจอยู่ว่าตี้ตรงนั้นมันปลูกอย่างถึงได้ละ
อื
แล้วผมก็เลยมีจิตสำนึกว่า
ม คือเขาเริ่มทบทวนดูเนาะ
ใช่
ครับ
ผมทบทวนว่าพ่อแม่สอน ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
ครับ
ว่าแต่ก่อนนะเขาเคยใจขี้งูขี้ควายนึงอยู่ได้
ครับ
และเขาเป็นคนขี้โลภเขาจะปิกไปขี้เก่าได้ก็
ครับ
ผมเลยคิด คิดมันว่าขอลุกขึ้นได้
ตั้งปฏิญาณในใจละ
แต่ผม ครับตั้งปีสามแปดสามเก้าผมก็เป็นออดออดแอดแอด
ครับ
มาถึงปี ปีสี่สี่
ครับ
หรือปีสี่สี่
โอ้ก็เจ็บป่วยหลายปีเหมือนกันนะเนาะครับ
ครับผมทำได้แบบเต็มที่ทำทำได้แต่มันอ่อนเพลีย
ครับ แล้วคือแล้วพอหยุดหยุดหยุดการใช้ยาใช้นี่หรือยัง
ผมก็เริ่มหยุดละ เริ่มหยุดแล้วก็เริ่มเริ่ม
อืม ครับ
พอดี ไอ้คำว่าพอเพียงมาปีสามเจ็ดเนาะ
ครับ
ผมก็ศึกษาหัน
เริ่มพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเปิ้นเริ่ม
ใจใจผมก็หันแล้ว
เปิ้นอู้มาเขาเริ่มได้ยินละ
เรียนไปยินแล้วผมก็เลยว่าปฏิภาณว่า คงเป็นการดีผมจะถ่ายบาปด้วยตัวเก่า
ครับ
ณวันนี้ผมถึงเคารพนับถือเปิ้ลนะว่าผมจะทำ
ครับ อืม
แต่หลังจากนั้นผมพอจะลุกขึ้นได้
ครับ ประโยคเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่ปอดได้ยินแล้วปอจำใส่ในใจแล้ว ที่ปอจำเป็นรวบรวมเป็นที่ปอคิดว่ารักเนี่ยสุดยอดนะปอจำเปิ้นว่าจะใดครับว่า
คำว่าคำว่าพอเพียงเนาะ
ครับ
ปลูกที่กินและกินที่ปลูก
อื
หลังจากนั้นผมก็ว่าแล้วก็
ม
เหลือเหลือเหลือกินก็ไปขายนะอันนั้นคือ
อ๋อก็คือเนี่ยที่ยึดที่จำได้และยึดไว้เลยว่า
ยึด ยึดไว้เลย
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ใช่
เหลือก็ถึงจะเอาไปขาย
เหลือก็จึงขายแบ่ง
คือตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่แบ่งปันให้เจ้าบ้านพ้อง
ครับ
ถ้าเป็นต้องการ
ครับ
ใช่ หลังจากนั้นปีสี่
ปรับเปลี่ยนเลย
ครับเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วมันก็ปีสี่สี่ผมก็เริ่ม ฟื้นตัวขึ้นมาพ่อง
ครับ เดี๋ยวขอย้อนไปตรงตอนที่ล้มเหลวนะป่อ ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออย่างพ้องครับป่อ
ความล้มเหลวคือว่าสิ่งที่ผม
หนึ่งละร่างกายอ่อนแอแน่นอนละอันนี้ที่ล้มเหลวสุขภาพของเขาอ่าและอย่างอื่นแถมแล้วครับ
ครับ คือว่าเงินที่ได้มาตี้ที่ได้มาก็ต้องได้ขายไปยาตัวเก่า
ครับ โอ้
สนิทนั่นเลยนะ
ก็คือสิ่งที่เขาหาเก็บมาได้เนี่ย
ก็ต้องไป
ก็ต้องเสี่ยงไป เอาไปขายเพื่อเอาไปรักษาตัวเก่าอย่างหมดเลย
ครับ
ก็คือเหมือนก็คืนไปหมดเลย
คืนไปคือทั้งหมดเลยคือความโลภนะคือคือคืนแบบความโลภไหม
ครับ ครับ
คือหลังจากนั้นมาก็ต้องปฏิภาณว่า เราเป็นคนทำบาปเอง
ครับ
ต้องแก้ไขด้วยตัวเก่า
ครับ
บ่ต้องมาให้ลูกให้หลานแก้ละ
ครับ
เลยตั้งตั้งปฏิภาณว่าแหมอย่างมีโครงการของนายหลวงมาพอดีที่จะได้ไหมนะ
ครับ
ผมก็ต้องยึดตัวนั้นมาพ่อง
อื ม
แต่ผมยังมีโอกาสเข้าถึงที่แหล่งที่ที่
ก็คือได้ยินจากข่าวจากนี่บ่ได้
ไอ ใช่แต่ผมมีโอกาสได้ไปเฮียนฮู้ที่ไหน
ครับ ครับ
พอไปเพลินๆแล้วก็ก็ทำไปตามที่ ที่
ได้ยิน
ได้ยินทำ
ครับ
แต่ปีสี่สี่ผมมีโอกาสได้ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วก็ ไปหัน ไปหันสิ่งที่ คำว่าใจ
ครับ
ผมก็เลยปีกมาปลูกพืชผัก
ที่ไปหานี่พ่อไปหาจากที่ไหนครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ครับ
พอดีผมก็มีไอ้บ่าวที่เป็นเกษตร
เป็นเจ้าหน้าที่เกษตร
เออบัดเจ้เป็นอันเป็นเกษตรอย่างผมเนี่ย
คือทำการเกษตรเป็นเกษตรกรเหมือนกัน
ครับแต่ผมไปเอไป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 ช่วยประทับ
อ่า เปิ้นอยู่ที่ไหนครับ
เป็นอยู่หนองแบนครับ
หนองแมนตี้
ที่บ้านบ้านบ้านหนองแบนเนี่ยนะสารปี
ของฮีปิงสารพีครับ
สารปีครับ ผมไปช่วยเป็นเยการ
เปิ้นเปิ้นทำการเกษตรอย่างไรที่เขาไปหันครับ
เปิ้นไปเปิ้นก็ปลูกปลูกปลูกทุกอย่าง
ครับ
แต่เปิ้นก็มีเป็นปีป้ายเนาะ
ครับ
ปีป้ายเปิ้นก็ไปคนมันเนาะเปิ้นเอาไปขาย
ครับ
เปิ้นก็บอกว่าอันนี้ก็คือเลี้ยงครอบครัวได้
อื
เปิ้นบอกอันว่าอันนี้ก็คือเลี้ยงครอบครัวได้
ม ครับ
ปลูกเพื่อพอพอพอไปขาย แหมอย่างหนึ่งป้อผมก็บอกว่า ผมหรือก็ป้อเนาะ
ครับ
ป้อก็บอกว่า ทำเกินตัวเก่าดมดี ไม้ใหญ่ถ้ามันโตเวยมันก็ตายเวย
อืม
ถ้าไม้เต้ๆไม้แก่นเนี่ยมันจะใหญ่จ้า มันก็ขึ้นไปของมัน
เป็นสอนไว้เลย <laughs> คือเราเปรียบเทียบก็เห็นภาพชัดเจนนะครับ
เปิ้นสอนอย่างนี้ แล้วผมก็มานั่งกึดว่าเออ
ครับ
ก็แม่น แล้วก็ผมมีโอกาส หลังจากนั้นปีสี่สี่เนาะ ผมก็ได้เข้าเข้ามาเยี่ยการ เยี่ยการของผม เยี่ยได้พอสมควร
ครับ
แล้วมาปีสี่เจ็ด อัน
ร่างกายเริ่มฟื้นตัว
ครับปีสี่เจ็ด
ครับ
เปิ้นก็จุไปเป็นป้อหลวงแห่ง <laughs> คำว่าจุนี่ผมบอกฮู้จักน้อยนะ
ครับ
ผมอยู่กับตงนี่นะ
ครับ
เปิ้นจุผมไปเป็น
แล้วก่อนหน้านั้นพ่อทำได้ทำงานเพื่อสังคมอย่างถึงถึงจะบ้านมาถึงแบบยอมรับเหรอครับ
ตอนนั้นผม
ที่เขาคิดว่าเอ๊ะเปิ้นมายอมรับเขาเพื่อไปเป็นพ่อหลวงเนี่ยครับ
เอ่อตุเจ้าตุเจ้าคุณตุเจ้า เป็นเปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบล
ครับ
ตอนนั้นเปิ้นมีเปิ้นไปหาพัดยศเนาะ
ครับ
แล้วโจผมไปอยู่ตัว
ครับ
เพื่อไปขับรถเปิ้น
ครับ
หลังจากนั้นเปิ้นตุเจ้าก็บอกว่า หัดมาวัดพ่องอยู่กับโต้งนี่เนาะ แล้วก็มาทำบุญพ่องผมก็ต้องปีมาทำเนาะ
ครับ ครับ
ผมช่วยเปิ้น
เดี๋ยวสต็อปก่อน เดี๋ยว